โอเคนะครับเพื่อนๆนะสวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะอยู่ในรายการออยเอ็กวันนะซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ก็มีข่าวร้ายจะมาบอกนะครับหูฟังพี่นั้นเนี่ยได้พังกลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะนี้เนี่ยพี่ก็ได้ต่อไมค์อย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้ต่อหูฟัง พี่ก็ต่อไมค์อย่างเดียวเลยไม่ได้ต่อหูฟังเลย เออโดนไปสถานะหนึ่งมันติดว่ะเฮ้ย ติดได้จังไดวะ เชี่ยวิ่งติดอ่ะ <laughs> เออวิ่งติดนี่ เสาอยู่ใกล้ๆเลยลีเจียนโหตัวนี้เล่นง่ายอยู่จริงๆแล้วฆาตกรทุกตัวเนี่ยถ้าเรารู้จักเล่นนะครับมันก็เล่นง่ายไม่จำเป็นว่า เจ็ดเค วงไฮโลป่ะเนี่ยเฮ้ย วงแตกไหมวงแตกไหมลีเจียนไป <laughs> วงแตกครับลีเจียนไป <laughs> ฟังก็น่าจะมาส่ง นะครับตอนนี้ก็ประมาณวันพรุ่งนี้มะรืนนี้เดี๋ยวเมาส์ก็มาส่งแล้วพี่สั่งเมาส์ไปด้วย สั่งเมาส์มาเป็นวันเกิดของ ฮิวให้หน่อยฮิวให้หน่อย เออ thank you thank you ลีเจียนตัวเนี้ยไหวอยู่เว้ย เดี๋ยวเราไปซ้อนเองเพื่อนนะได้อยู่เดี๋ยวเราซ้อนเอง มาถ้าหูฟังมาส่งเนี่ยก็ต้องรออีกนะครับว่าไม่รู้มันจะติดไหมโอ้ใกล้ๆเลยอ่ะ นี่ไงนี่ไงเห็นไหม วิ่งไปไหนของมันปะเนี่ย วิ่งไปไหนของมันวะเนี่ย ไปแล้วไปแล้วครับ ไอ้เหี้ยตีล้มเลย ตีล้มเลยจังหวะนี้เจ็บสองแล้ว ไม่ไหวว่ะขอวิ่งฉีกก่อนแล้วกัน วิ่งฉีกมาบ้านนี้แล้วกันไหนๆเพื่อนนั่งเฟสสองแล้วอ่ะ เพื่อนนั่งเฟสสองไม่ไหวแล้ว ให้เราก็เฟสหนึ่งแล้วอ่ะเราโดนคนแรกเลยนะครับ โดนโดนคนแรกเลยก็ไม่ไหวนะเว้ย หูฟังก็ไม่ได้ยินอีกอ่ะ เนี่ยจบเลย เอ้า บอกให้ฮิวให้หน่อย เออมึงไปช่วยก็ได้ไป ไปช่วยไปเพื่อนไป มันจะไปช่วยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องอะไรนะ วิ่งหา วิ่งหาคนฮิวให้ก่อน เนี่ยเอาแล้วมันไปช่วยล่ะแล้วมันไปช่วยล่ะเพื่อน อะไรของมันวะเนี่ย มึงจังไหนเนี่ยมึงป่วงป่วงหรือมึงจังไหนมึงวงแตกวะเนี่ยตำรวจไปเมื่อกี้ ไม่เล่นกับมึงแล้วเฮียปัญญาอ่อนเนี่ยสัตว์บอกฮิวให้หน่อยกูเฟสหนึ่งแล้วเนี่ย ฮิวให้ก่อนก็ไม่ฮิวให้ก็แค่นี้ก็เสร็จเรื่องแล้ว เออเนี่ยมันจะได้เล่นกันยาวๆ ปล่อยแม่งตายไปเถอะนั่นน่ะเฟสสองแล้วช่วยไปมันโดนตีมันกันเราเว้ยขอบคุณมากเมื่อกี้ ไม่โดนวะไม่โดนนะ อ่านั่นไงนั่นไง อ่ะไม่โดนดิไม่โดนดิ อุ้ย เชียร์แล้ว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  เชียร์แล้วโอ้โห น่าจะวิ่งฉีกไปไกลกว่านี้นะเว้ย หูฟังไม่มีก็งี้แหละ หูฟังสำหรับเกมนี้แม่งคือ epic item เลยนะเว้ย น่าจะเป็น legend item เลยแหละ item แม่งสุดยอดเลย ไปนั่นแล้ว ขอ spacebar ไว้ก่อนเลยมันยังไม่ขึ้นเดี๋ยวเราขอ spacebar ไว้ก่อนเลย มันไม่ต่อว่ะมันไม่เฝ้าว่ะ ดีแล้วดีแล้วอย่าเฝ้าเราเลย <laughs> เฮ้ยหัวเราะเหมือนจะเก่งนะยัดเค ไอ้นั่นไปไหนวะไอ้หนวดไปไหนวะ เดี๋ยวก่อนพี่หนวดพี่หนวด เราต้องวิ่งฉีกแล้ว มันมีไม้ป่ะวะ ไม้ไม่มีแล้วว่ะ ไม่มีไม้ล่ะมีแมสแถวนี้อยู่ ไม่รู้แมสเราเราเราจะเล่นได้นานเท่าไหร่นะครับ เออเอาดิเอาดิ เอาเลยเพื่อนต่อเลยเพื่อนเดี๋ยวเราจุกเอง King of the Gamer โดดช้าไปติด Borrowed Time ยังดีอยู่ ยังดีที่มีสถานะ Borrowed Time ให้อยู่โดนอีกทีเดียวแล้วก็ตายเลยเนี่ย ขอบังไว้ก่อน ออกนี่แน่แล้ว ไม่เจอนะ ไม่เจอไม่เจอ หายหาย หาย
ไม่ได้แล้วเหรอ ไม่มีหูฟังนะเนี่ย โนหูฟังนะจ๊ะ
ไปแลกคนอื่นแล้วว่ะ มันคงจะเก็บเราไว้กินขนมมั้งผมว่าเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นๆนะเราหูฟังเรามาก่อนเรามาเจอกันนะเพื่อน
รอดจนได้มา เฟสสองแล้วจะไปอีกทีแล้วหงายเงือบเลยเนี่ย จะไปอีกทีแล้วหงายเลยเนี่ย อยู่นู่นอยู่นู่นป่าวะ น่าจะใช่มั้งอยู่นู่นมันไม่ได้ยินเสียงอันนี้เลยนะเว้ยผมไม่ได้ยินเสียงจะเช็คเลยนะเนี่ยมันขึ้นยังไงก็อย่างนั้นเลยเนี่ย แตกก็แตกอะเออปึ้งมันไม่ได้ยินเสียงชิ่งขึ้นมาก่อนเลยอะ
เพราะว่ามาหาเราบ้านเล็กว่ะ มาหาก็ไปสิครับจะอยู่ทำไมล่ะครับ <laughs> มาหาก็ไปสิจะอยู่ทำไมล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ห่างกันเป็นกิโลเลยนะ friend ตายห่าแล้ว เสาอยู่ใกล้ๆเองดิ้นไม่หลุดแล้ว เอามันโง่ลากไปไหนวะเนี่ย เพื่อนช่วยไม่ทันแล้วนะครับ เพราะเราเฟสสองเฟสสุดท้ายแล้วด้วย เราโดนก่อนคนแรกเลยเว้ย เออ นี่แหละครับนะ ไม่มีหูฟังแต่ได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรออีกสองสามวันนะครับ รอรอหูฟังนะครับมาส่งโอ้ตายแล้ว ไม่มีหูฟังเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าฆาตกรมันจะมาหรือว่าเสียงหัวใจก็ไม่ได้ยินนะครับนะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าถ้าหากแค่สไปแล้วเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเกมก็มันได้ยินเป็นปกติอยู่แล้ว อันนี้ผมต่อแค่ไมค์นะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับนะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ หน่อยนะครับนะ เดี๋ยวเราหูฟังมาส่งแล้วเจอกัน